สวัสดีครับ ทำงานอีกเช่นเคย อุ้ย ลืมลืมหลุมนี้ หลุมนี้โคตรลึกเลยอ่ะมึงแกรถเอียงเลย ก็ได้ประมาณยี่สิบเที่ยวแล้วครับวันหนึ่งโชคดีนะที่ได้เจ้าสมิธโตโม่อ่ะถ้าไม่ได้เจ้าสมิธโตโม่นี่ไม่ได้ยี่สิบเที่ยวแน่นอนอ่ะ ถ้าได้รถถ้าไม่ได้แบบรถใหม่นะถ้าไม่ได้ รถนี่นะครับถ้าเป็นรถเก่านี่ได้ประมาณยี่สิบเที่ยววันหนึ่งแต่ตอนนี้เวลาเที่ยงเอ้ยเวลาสิบสามนาฬิกานะครับได้ยี่สิบกว่าเที่ยวแล้วเออ นี่นะครับข้อดีของ รถใหม่นะครับมันจะ มันจะเร็วแล้วก็ไม่จุกจิกบางทีรถเก่าอะไรสายตรงสายแตก นู่นนี่บ้างนะครับ แต่นี้ก็ถือว่า โอ้โหวันนี้วันนี้ก็กำไรแล้วครับ ก็ กำไรมาหนึ่งพันได้ยี่สิบกำไรหนึ่งพันครับประมาณเที่ยวละร้อยกว่าบาทครับผมไม่รู้เที่ยวละเท่าไหร่นะแต่ว่าตีเอาไว้อะก็คือน้ำมันหนึ่งพันเนาะ ยี่สิบเที่ยวถ้าเราตีไปเที่ยวละหนึ่งร้อย มันก็จะได้หนึ่งพันนะครับตอนนี้ ที่เหลือก็ ตอนนี้พันพันกว่าบาทแล้วครับอ้าวรุด เราจะตั้งไงเนี่ย เดี๋ยวผมจอดใส่อันนี้ก่อนนะ เพราะว่าไว้ตั้งกล้องนะครับผมถือมันอันตราย เอาไว้ใส่โอเค ถามว่าทุกวันนี้รถดำ ผมว่าเหลือนะสำหรับในตัวผมผมว่า เหลือผมจะผมจะขับจนกว่าจะจะเหลือวันละ ห้าร้อยเลยก็คือเลิกขับตอนเหลือวันละห้าร้อยนะครับ จอดดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือแต่มันก็อาจจะมีบางงานเลยครับที่เราไม่เหลือหรือว่าขาดทุนแต่ว่าเราก็ต้องทำครับ ต้องช่วยทำนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่ได้งานดี มันบางทีเราได้งานดีมาตลอดมันจะมีงานไม่ดีบ้างนะครับ งานไม่ดีนี่ก็คือว่างานไม่ไม่ไม่ใช่ว่างานไม่ดีอะไรนะก็คืองานที่ราคาถูกแล้วเราเหลือน้อยหรือว่าไม่เหลือ เราก็จำเป็นต้องที่จะต้องทำครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำ คือบางทีเขาจะไม่ใช้บริการอีกอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขามีงานดี เขาก็ไม่เรียกเราเราก็ต้องทำ ต้อง ช่วยเขาครับให้เสร็จงานนะครับทุกทีมงานนะครับ ไม่มีทีมงานไหนหรอกที่จะได้งานที่เป็น กำไรตลอดเวลาเฮ้ยกำไรน่าจะเหลือเยอะตลอด ต้องมี เหลือน้อยบ้างขาดทุนบ้างนะครับ <coughs> แต่งานนี้ก็ถือว่า กำไรนะครับ แต่ว่าถ้าวันหนึ่งนะถ้าเราวิ่งได้ราคาเนี้ยเฮ้ยถ้าเราวิ่งเหลือพันกว่าบาทนะครับ ก็ต้องหักค่า ค่ายางไว้ด้วยนะครับผมจะหักไว้ตลอดเพราะว่ายางหมดเร็วครับไม่รู้เป็นไรทุกทุกวันนี้มันมันใช้แป๊บๆก็หมด ใช้ไม่ถึงฤดูกาลหรอกหมด ยาง แต่ตอนไหนผมขับม้าขาวอ่ะไม่หมดสักทีเลยยาง ใช้ทนมาก แต่พอมาขับ <laughs> ฤดูกาลเนี่ยมันยางมันหมดแบบ ตอนนี้หมดไปสี่เส้นแล้วครับ สี่เส้นแล้ว รถไม่ถึงปีนะหมดยางสี่เส้น แต่ตอนเจ้าม้าขาวรู้สึกจะเปลี่ยนเปลี่ยนแค่สองเส้น เปลี่ยนแค่เอ้ยเปลี่ยนสี่เส้น รถหนึ่งปีครับเปลี่ยนสี่เส้นเจ้าม้าขาว แต่คันนี้หนึ่งปีเหมือนกันครับ เปลี่ยนไป สี่เส้น นะครับ แต่คันนี้หมดเร็วกว่าเพราะว่า วิ่งหินใหญ่แล้วยางฉีกครับ วิ่งขึ้นหินใหญ่อะแล้วยางฉีก วิ่งในหมู่บ้านเราก็ต้องเบาๆครับไม่งั้น เขาจำรถเขาไม่ได้จำคนนะ บางทีเราไม่ได้ขับแต่คนอื่นขับแรงเนี่ยแล้วเรามาขับรถเราเราก็โดนนะครับ อันตรายมากวิ่งในหมู่บ้านบางทีขับเร็วปุ๊บเรา เขาไม่ให้วิ่งเลยนะ เรา เขาอ้างกันไม่ได้ทำเที่ยวเราบอกว่าทำเที่ยวเขาไม่ได้ครับเพราะว่าเป็น รบกวนเขาด้วยครับ ฝุ่นนะ ฝุ่นเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยอย่าอย่าไปชิดขอบทางมันฝุ่น พยายามหลีกเลี่ยงนะครับถ้ารถมาค่อยชิด อันนี้เราขับเต็มถนนไปเลย เพราะว่ามันฝุ่น ต่อให้รถมีบางฝุ่นรถไม่มีบางฝุ่นมันก็ฝุ่นเหมือนเดิมครับ ไอ้ที่ว่าใส่บางฝุ่นแล้วฝุ่นอะ ไม่ใช่หรอกรถไม่มีบางฝุ่นมันก็ฝุ่นเหมือนเดิมนะ จากประสบการณ์ที่ขับรถแล้วก็ดูคนอื่นมารถที่ไม่มีบางฝุ่น ฝุ่นเท่ากันครับเหมือนกัน รถมีบางฝุ่นมันก็ไม่ได้เยอะไปกว่ากันอะไรสักเท่าไหร่ ถึงที่เทนะครับที่เทก็ ถือว่าง่ายครับไม่ปราบเซียน เจอที่เทแบบนี้รู้สึกดีใจ แต่ถ้าเจอแคบๆนี่รู้สึกโอ้โห แต่รถที่เป็นสาขากระจกยุ่นอย่างเงี้ย ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าผมมีฝีมือหรอกแต่ว่าประสบการณ์ที่ขับมาน่ะ มันก็พอได้ <laughs> ถ้าถ้าให้คนขับรถเดิมๆเลยนะ มาขับอะผมว่ามันก็ น่าจะมีมีแบบมีเสียวอะมีชนอะ แต่ผมขับรถบางฝุ่นใหญ่มาตั้งแต่ผมหัดขับแล้วครับ ถ้าตอนผมหัดขับรถมาผมก็ขับรถบางฝุ่นใหญ่รถแต่งเลยครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ มั่นใจนะครับเวลาถอยเวลาเข้าที่แคบอะไรเงี้ยมันมั่นใจ เพราะว่าเราหัดมาอย่างนี้เนาะ พี่ลองถามคันน้ำเงินดูอะมีคนอยู่คนหนึ่ง จะนั่งสองคน นี่ครับ แกเหนื่อยนะผมก็เหนื่อยเลยถ้าเป็นผมอ่ะขึ้นลงรถไถอ่ะ ใครไม่เหนื่อยบ้าง ขึ้นลงรถไถแจกตั๋ว เออ มันก็เหนื่อยครับ ก็ถ้ามีคนว่างก็ต้องให้ช่วยแจกนี้แหละ น้ำมันหมดวันละห้าร้อย แต่ว่าผมเติมพันหนึ่ง เพราะว่าผมก็สำรองเอาไว้ด้วย ที่เทก็โอเค ถ้าไม่ได้สมิโตโม่นี่โอ้โหไม่รู้จะได้วันละสามสิบเที่ยวหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ ในหมู่บ้านครับเกรงใจเขา เขาเกรงใจเรา ผมก็จะถ่ายคลิปช่วงนี้ก็นี่แหละครับมีแต่ทำงานก็ บางทีก็ลง เยอะบางทีก็ลงน้อยนะครับแล้วแต่วันบางทีเหนื่อยครับทำงานเหนื่อย ขับรถนี่เหนื่อยเหมือนกันนะขับรถดำ <laughs> เหนื่อยนะครับ มันเบลอๆครับเพราะว่า มันต้องใช้สายตาด้วยใช้ทั้งสายตาสมอง โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไม่มีอะไรมากครับ